สวัสดีค่ะ ตอนนี้แอดก็อยู่ที่ เขาเรียกว่า <laughs> สวนตัวเองนั่นแหละ แต่ว่าพี่สาวและพี่เขยนะคะ เขาทำการ ปลูกถั่วฝักยาวเนาะแบบว่าก็คือ ลองทำดูให้มีรายได้นะคะ เพื่อที่จะ เลี้ยงชีวิตครอบครัวเนาะ เพราะว่า คือพี่เขยอะแต่ก่อนทำงานก่อสร้างนะคะ แล้วเขาไม่สบายนะคะ ก็คือ เอ่อมีโรคนะคะ ก็คือมะเร็งปอดนะคะ ทุกคนก็เลย อาการก็คือไม่สามารถที่จะทำงานก่อสร้างได้อีกแล้วเนาะ ก็ต้องไปพบหมอเป็นประจำ ก็เลย พยายามที่จะทำ สวนนะคะ เพื่อปลูกผักทีละเล็กน้อยอย่างน้อยก็เผื่อว่าจะมีรายได้บ้าง นี่ก็คือความหวังโดยคนทั่วไปของชนบทอยู่แล้ว ไม่รู้ว่าจะขายได้หรือไม่ได้นะคะ แต่เขาก็มีความหวังนะคะ ก็มาเป็นกำลังใจให้คนสู้ชีวิตมีความหวังได้นะคะ ก็คือช่วยกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์วิดีโอนะคะ เดี๋ยวไปดูนะคะว่าถั่วกำลังออกฝักสวยแค่ไหน โอ้ผีเสื้อมาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของดอก แต่รู้สึกว่า เท่าที่แอดสังเกตเนี่ยเขาติดดอกไม่ค่อยเยอะนะคะ เดี๋ยวก็จะแนะนำพี่สาวให้ทำการ ใช้วิตามินฉีดเนาะ ก็คือจะลองใช้ก็คือปุ๋ยหมักนะคะ โดยปกติแล้วพี่สาวใช้ปุ๋ยหมักที่แอด เอ่อทำการหมักที่บ้านอยู่แล้วที่เป็นของเหลวนะคะ แล้วก็จะเดี๋ยวจะใช้ชูรส แล้วก็ เอ็มร้อย แล้วก็ปีนะคะ ลองผสมให้เขานะคะ แล้วให้เขาลองฉีด เพราะว่า มันมันไม่ค่อยออกดอกนะ เท่าที่แอดสังเกตเนี่ย ก็คือ แต่ถ้าเราจะแนะนำให้เขาตัดใบไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาปลูกนะ ไม่ใช่แอดนะ เดี๋ยวแอดจะเอามาแปลงทดลองไม่ได้ และสังเกตว่าเขาพยายามมากขนาดไหนนะคะ ก็คือเนี่ยต้นไผ่ เขาก็ตัดทำเป็นโครงนะคะ ก็คือ อย่างว่าก็คือทุกอย่างมีค่าใช้จ่ายนะคะ ไม่ได้มีอะไรได้มาฟรีๆนะคะ นั่นคือต้นไผ่ที่เราใช้นะคะ ก็อันนี้พี่เขยนั่งทำนะ ก็หลายวันทีเดียวเนาะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะที่จะ สนับสนุนหรือต้องการที่จะ ซื้อถั่วนะคะ ก็สามารถที่จะ บอกแอดได้นะคะ หรือส่งเป็นสติกเกอร์ก็ได้นะคะ แอดก็จะ ทุกอย่างนะคะ ตามตามที่สติกเกอร์จริงๆเลยก็คือจะให้เขาทั้งหมดนะคะ เพราะว่าเป็นการช่วยเหลือเขาก็คือถ้าใครไม่สะดวกที่อยู่ทางไกลก็สามารถที่จะ เป็นการบอกบุญหรือส่งต่อบุญก็ได้นะคะ ก็คือการ ซื้อแล้วแอดก็จะเอาไปให้กับคนที่เป็นคนที่ค่อนข้างมีรายได้น้อย หรือผู้สูงอายุในชุมชนนะคะ ให้เขาได้รับถั่วลิสงนะคะ ก็คือโอ้ยไม่ใช่ถั่วลิสงถั่วฝักยาว ก็คือถั่วฝักยาวต่อบุญนั่นเองนะคะเนาะก็แอดก็เป็นคนช่วยเหลือที่ทำอยากให้เขามีกำลังใจในการที่อย่างน้อยอะก็ได้หนึ่งร้อย สองร้อยต่อวันมันก็ดีนะคะ ทุกคนห้าสิบบาทต่อวันเนี่ยคือชาวบ้านเขาดีใจมากเลยนะคะ นี่ก็คือแตงถั่วก็จะมีแค่นี้ไม่เยอะนะคะ เพราะว่ามันปลูกไม่ขึ้นส่วนแตงกวาเนี่ยประสบผลล้มเหลวนะคะ การรดน้ำก็คือจะใช้น้ำธรรมชาติ และก็ จะใช้สายยางนะคะ ก็คือเราไม่มีระบบน้ำนะคะ นี่ก็คือแตงกวานะคะ ก็จะมีแค่นี้มันไม่ขึ้นก็คือล้มเหลวนะคะ แตงกวาเนาะ และวันนี้แอดก็ จะพาพี่สาวไปซื้อ ต้น ต้นเขาเรียกต้นอะไรนะ ต้นชะอมนะคะ เพื่อที่จะปลูกริมรั้วนะ เนี่ยเพราะว่า เออก็คือให้เขา มีรายได้นะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าเขาอยากปลูกชะอมให้มัน อยู่ริมรั้วแล้วก็สามารถที่จะตัดขายได้เนาะเราก็ไม่รู้อนาคตอย่างที่บอกแอดทำความล้มเหลวมาเยอะมากในการทำสวนนะคะ รถไฟมาพอดีเลยค่ะ ก็ถ้าเพื่อนๆมีแนวคิดข้อแนะนำที่อยากให้แอด ทำยังไงให้สวนแห่งนี้กลับมาแบบว่ามีชีวิตชีวาหรือแบบว่า คนที่อย่างเช่นพี่สาวเนี่ยที่มีรายได้น้อยและกำลังเดือดร้อนเนี่ยมีมี มีรายได้บ้างนะคะบ้างคือเราไม่คาดหวังว่าจะได้เยอะแต่คือได้บ้างก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะวันนี้ก็จะเป็นวิดีโอที่แบบเรียวๆไปเลยนะคะก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจได้นะคะก็สามารถติดต่อได้ที่ เบอร์นะคะศูนย์ เก้า สาม สาม สอง สี่ สาม หก ห้า เก้าหรือเพจ BO THAI นะคะหรือสามารถที่จะ ส่งสติกเกอร์ที่ คลิปได้เลยนะคะทุกคนเดี๋ยวแอดก็จะดูตามนะคะแล้วก็จะได้กล่าวขอบคุณต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ